โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้เจอกันนานหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ เชื่อว่ารอบของเขาเรียกว่ายุคโควิดนะครับ รอบของโอกาสทางธุรกิจที่ทำออนไลน์เนี่ยทำให้พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีทีมงานหน้าใหม่เข้ามานะครับเผลอๆนะครับ อาจจะนัดง่ายแล้วก็มีขาเข้าเนี่ยง่ายกว่าสมัยที่ทำออฟไลน์ด้วยซ้ำ แต่ทีนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแอบคิดนะครับว่า คนเข้ามาเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามานะครับเราก็ตามต่อไม่ได้ เข้ามาแล้วก็ตามต่อไม่ได้ เอาเข้าจริงๆเนี่ยกำลังใจนะครับในการที่จะไปเปิดรอบใหม่นะครับ ไม่ว่าโปรมันจะแรงแค่ไหน มันจะมีทองกี่วง มันจะมี RP กี่เท่านะครับ แต่ความหลอกหลอนของคนที่เราเคยไปชวนมา หรือ downline ไปชวนมา แล้วเข้ามาแป๊บๆก็หาย แป๊บๆก็หายเนี่ย บางทีนะครับมันติดอยู่ในหัว มันทำให้เราเนี่ยครับรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเปิดใครใหม่มาแล้ว เพราะว่ากลายเป็นปลาเจ็บจมูก กลายเป็นช้างโดนผูกขา กลายเป็นตัวหมัดที่กระโดดชนฝานะครับ กลายเป็นทุกอย่างเลยนะครับที่กลัวหมด นิทานทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับอดีตหลอกหลอนเนี่ยจำได้หมดเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอะครับ อย่าเพิ่งตัดสินว่าคนในอนาคตเนี่ยจะไม่เติบโต ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยยังไม่คิดนะครับ ที่จะเติบโตแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าเราทำอะไรใหม่ๆนะครับ เราจะมีผลลัพธ์ใหม่ๆ แน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่มีวิธีการใหม่ๆนะครับ เราก็อาจจะต้องเจอผลลัพธ์เดิมๆเนี่ยอยู่ซ้ำไป ผมเคยพยายามทำตัวเองนะครับ ให้จบตำแหน่งที่เรียกว่า Peridot Manager เห็นหน้าอย่างนี้เนี่ยใช้เวลาเป็น Peridot นะครับ ที่มีไซส์ 20,000 ขวา 20,000 ใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนเลยนะครับ น่ารักไหมนะครับผม แต่ตอนที่ผมจบ Peridot เนี่ยผมได้มีโอกาสไปเข้า Peridot Forum ที่ตอนนั้นเนี่ยพี่ทอมกับพี่นุ๊กจัดน้ำในสมัยเมื่อนานมากแล้ว คำเปิดประโยคก่อนที่พี่ทอมจะสอนเรื่องการ after meeting เนี่ยคมมากเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันเนี้ย เรานะครับ อยากจะทำให้น้ำเนี่ยกักเก็บได้เยอะๆ ถ้าเราตักน้ำจากแม่น้ำนะครับ แล้วก็เทลงพื้นข้างๆ ตักน้ำจากแม่น้ำแล้วก็เทลงพื้นข้างๆ แน่นอนว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อยากจะขว้างขัน เราก็เบื่อเราก็รู้สึกเหนื่อยถูกไหมครับ เพราะมันก็เหมือนแบบเหนื่อยฟรีทำเยอะนะ นี่มันไม่เกี่ยวกับกำลังใจดีไม่ดี มันไม่เกี่ยวกับขยันไม่ขยันนะ เราว่าเราขยันสุดๆเลยอะถ้าเป็นภาษาเสียงในฟิล์มนะว่ากูขยันสุดๆเลยอะใจเด็ดสุดๆ กัดฟันนะครับ ตักน้ำแล้วตักน้ำอีก พอไปเข้าสัมมนามาเราก็ตักน้ำอีก ตักน้ำแล้วตักน้ำอีก แต่เราไม่ได้ดูพฤติกรรมว่าเราเนี่ยแค่สาดลงพื้นข้างๆแม่น้ำนะครับ ถ้าเราอยากจะทำให้น้ำเพิ่มเนี่ย เราว่าเราควรจะตักน้ำลงพื้น หรือควรจะตักน้ำแบบไหนให้น้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ลืมไปเป็นรอบซูม <laughs> ครับผมถ้าเราอยากจะตักน้ำนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเป็นภาษามือแล้วกันภาษามือแล้วกัน รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคนจังเลยอะนะครับ ใครคิดถึงผมบ้างขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย อยากเจอตัวจริงมากๆเลย อยากให้มีแคมป์นะครับ อยากให้มีเที่ยวจ่ายเองก็ได้นะครับ อยากเจอหน้าทุกคนมากเลยนะครับ อยากจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะตักน้ำนะครับ ให้น้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะตักเพิ่มอ่ะ เราต้องมีภาชนะในการจุน้ำก่อนคุณว่าจริงไหม แล้วน้ำมันจะเพิ่มได้เยอะแค่ไหนอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กำลังแขนของการตักของคุณ มันอยู่ที่ภาชนะขนาดความใหญ่ขนาดความแข็งแรงคงทนของมันด้วยคุณว่าจริงไหมครับ ซึ่งไอภาชนะที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมันคือวง after meeting เขาบอกว่า no after no meeting มานะครับ meeting ดิบดีเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยปล่อยไปอ่ะต่อให้เอาดูดีมานะครับเจอ meeting ขนลุกขนพองนะครับขนลุกหัวฟูเลยนะครับออกไปเนี่ยไปคุยกับพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาไม่ได้ทำบางทีก็จบ บางคนเนี่ยเป็นแบบผมสมมติว่า แบบเจอ meeting นะหัวฟูเลยไปคุยกับภรรยาตื่นเต้นมากภรรยาบอกอย่าไปทำเลยขายฝันอะไรเงี้ยจบนึกออกไหมถ้าอะไรครับถ้าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาชนะบางอย่างที่กักเก็บใจเขาก่อน เคลียร์ข้อโต้แย้งนะครับดูสตาร์ฉีดยาหรือทำปรากฏเขาเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรบางอย่างให้คนนั้นเนี่ยชัดไม่มีการดักคอนะว่าเดี๋ยวเราจะมีนัดกันต่ออีกวันสองวันไม่มีการดักคอนะว่าคุณอาจจะไปเจอคนพูดอย่างนี้นะครับแต่ขอให้เราเนี่ยใจเย็นๆไม่ต้องไปเถียงกับเขาไม่มีอะไรแบบเนี้ยผมว่าคนใหม่เนี่ยจะหายไปเยอะ นับภาษาอะไรกับคนที่ไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่เวลามันมีภาชนะดีเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับคือต่อให้ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ในภาชนะที่ดีเนี่ยคนใหม่คนนั้นก็ใหม่เหมือนกูเลยนะครับแชร์โอ้โหแชร์ดีมากอีกคนนึงก็แชร์ดีมากอีกคนนึงเนี่ยบางคนนะแอบปิดใจนะว่าเราโปรไฟล์สูงเราทำหน้าที่การงานดี โอ้โหคนที่นั่งอยู่ในวงเดียวกันเนี่ยหน้าที่การงานดีกว่าอีกแต่เขาแชร์ในมุมมองที่แบบชอบมากดีมากสรุปสุดท้ายนะครับมีสูททองหล่อๆมีสูททองสวยๆสักคนเนี่ยมาพูดปิดท้ายแล้วก็ให้ทิศทางอะไรบางอย่างให้โฮป ตอนแรกไม่ได้เปิดใจนะในรอบปกติฟังแล้วก็แย้งในใจฟังแล้วก็แย้งในใจแต่พอรอบ after เสร็จ หัวใจพองโตอยากกลับไปศึกษาดู เพราะฉะนั้นเพื่อนๆว่าภาชนะสำคัญไหมครับถ้าภาชนะสำคัญนะครับขอให้พยักหน้าหน่อยครับภาชนะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะบอกว่าต่อให้ภาชนะดีตอนนี้เราว่าภาชนะที่ชื่อว่า Ever เนี่ยเก็บคนได้ไหม เราว่าได้ไหมครับ ดีไหมดีไหมเว็บที่คุณคิมกับของเพื่อน Ruby Up ทำขึ้นมาเนี่ยเราว่าดีไหมครับ
ดี
มันเป็นภาชนะที่ดีมากๆ แต่จังหวะแบบเนี้ยพอภาชนะดีถ้าเราไม่ตักก็ไม่มีน้ำเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแรงเราในการเปิดแรงทีมงานในการเปิดนะครับในการตักน้ำกับภาชนะที่เก็บน้ำได้จริงเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับมันต้องมาควบคู่กันแต่ทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทำนะครับวง after หลายๆคนนะครับก็ไม่ได้อยากจะเป็น MC after บางคนตำแหน่งเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆยังอยากจะฝากนะครับการทำ after meeting เนี่ยให้ upline ทำเลย หลักๆนะครับผมว่าไม่มีใครขี้เกียจใน Ever ไม่มีคนขี้เกียจนะครับแผ่นดินนี้มีแต่คนดีนะครับแต่ผมว่าหลายๆคนนะครับอาจจะไม่กล้าไม่มั่นใจนะครับเราก็รู้สึกว่าพูดไปเนี่ยจะเป็น MC ที่ดีได้ไหม เวลารู้สึกไม่มั่นใจเนี่ย เราอยากมั่นใจมากขึ้นไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมว่าฝึกกันตายเลยการพูดต่อหน้าผู้คน นะครับการจำบทพูดการพูดให้ดูดีการพูดให้น้ำเสียงดูดีผมว่าโอ้โหฝึกเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นณวันนี้นะเดี๋ยวตอนจบเนี่ย ผมจะทำให้ทุกๆคนนะครับมีความสามารถในการพูดรอบซูมไม่ว่าจะเป็นรอบ MC ของกลุ่มตัวเองหรือว่าได้เป็นไม้รับเชิญหรือว่าเป็นไม้สอนงานเนี่ยในอนาคตนะครับ ได้ดีระดับโค้ชหน้ากล้องมืออาชีพ ภายในระยะเวลาเนี่ยนับนาทีเลยแล้วว่าน่าสนใจไหม หลายๆคนอาจจะรู้เทคนิคหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะแชร์สไลด์ อ๋อลืมไปมันเป็นซูม <laughs> ครับผมถ้าไม่งั้นมันจะต้องมีคนแบบสไลด์นะครับอะไรประมาณนี้มาเรื่อยๆนะครับผม share screen ก่อนปึ๊บ advanced portion screen ปั๊บเราเห็น step การเป็น MC วง After ไหมครับ ใครเห็นขอมือหน่อยชู2นิ้วหน่อยครับโอเค step การเป็น MC วง After เพื่อกักเก็บนะครับน้ำใหม่ที่เข้ามานะครับการทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีนะครับไม่ใช่การเปิดน้ำใหม่ตักน้ำใหม่นะครับมาราดแทนน้ำเก่าที่หายไปแต่เป็นการสะสมน้ำนะครับเปิดน้ำใหม่นะครับมาเสริมน้ำเก่าบางทีนะครับเป็นการเปิดคนใหม่มาเสริมคนเก่าและขยายองค์กรขึ้นเรื่อยๆนะครับ step การเป็น MC วง After ที่ดีในรอบซูมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันนี้สำหรับบางคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับก็คล้ายๆทวนความจำเนอะนะครับสำหรับบางคนที่ยังใหม่ๆอยู่นะครับก็ลองดูนะครับว่ามันดีไหมถ้าเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราต้องตั้งเป้าทางด้านเวลาก่อนเลยเพื่อให้มันรู้สึกสบายๆนะครับ ใช้เวลาเนี่ยไม่ควรเกิน20นาทีนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยคนที่เป็น MC วง After เนี่ยครับแนะนำทุกคนเลยว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ เป็นการบอกเขาเป็นการเกริ่นบอกถ้าเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเราบอกไปเลยนะครับนี่คือกิจกรรม After Meeting นะครับสั้นๆผมว่าคนก็จะรู้แล้วมันเข้าสู่นะครับช่วงเวลาอะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วชื่ออะไรชื่ออะไรมันก็ไม่ดีนะครับพอเราแนะนำกิจกรรมเสร็จปุ๊บเราก็แนะนำตัวชื่อเล่นนะครับอาชีพนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรานะครับเรียกคนแชร์ความประทับใจ โดยที่ระหว่างทางเนี่ยเราถามชี้นำเชิงบวกเพราะไม่ใช่ทุกคนจะแชร์บวกแต่ถ้าเกิดมันมีคนชี้นำเชิงบวกทุกคนก็จะแชร์บวกได้นะครับและเรานะครับให้เขาเรียกว่า MC เนี่ยพูดหรือเชิญนะครับ upline นะครับที่จะมาพูดประโยคบางอย่างนะครับในเชิงเชิญชวนเล่า why I join เคลียร์ข้อโต้แย้งและโปรโมทงานถัดไปหรือนัดต่อเนี่ยภายใน 2-3 นาที อันนี้ MC ถ้าเกิดเป็นเข็มสูงอาจจะพูดเองก็ได้หรือถ้าเกิดสมมติว่าห้องนั้นนะครับวันนั้นนัดกันดิบดีเลยเนี่ยอาจจะมีเชิญ upline ระดับสูงเนี่ยมาพูดก็ได้แล้วลองถามวันและเวลาใน 1-2 วันนะเพื่อนัดต่อไฮไลท์เลยนะครับบอกว่าวง after ที่ดีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าในวงนั้นไม่มี sideline มาร่วมเลยนะครับโดยเฉพาะในรอบซูมเนี่ยไม่มี sideline มาร่วมอยู่แล้วเป็นใต้เรา ผมว่าเราควรจะกล้านะครับเจอคนที่ดูดีเนี่ยแล้วก็กล้าประกาศเลยว่า 1-2 วันเนี่ยเราจะมีรอบนะครับที่จะมาวางแผน4เดือนให้ได้แสนกันใครสนใจบ้างแล้วก็นัดกันในนี้เลย process เป็นยังไงบ้างเนี่ยอยากจะให้มาดูกันนะครับ แนะนำนะครับตอนแรกเนี่ยว่า อย่างที่บอกข้อที่1นะแนะนำว่า after meeting คืออะไรก็สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับในห้องนี้เราเรียกว่าการ after meeting การ after meeting นะครับคือการที่ทุกคนเนี่ยได้แบ่งปันความประทับใจจากเนื้อหาการเรียนรู้รอบที่ผ่านมา ประโยคแบบนี้เราว่าเราจำง่ายหรือจำยากครับ ใครว่าง่ายยกมือซ้ายหน่อยครับง่ายง่าย กระจอกมากเลยจำได้ใครว่ายากยกมือขวาหน่อยครับยากยากต้องท่องสักระดับหนึ่ง คุณว่าแบบผมเนี่ยถือว่าจำง่ายหรือจำยาก อันนี้เป็นเจ้าของคลิป After Meeting MC วง After Meeting มีคนดูหลายพันเลยนะครับ
ง่าย
ผมอยากจะบอกเลยนะครับผมเนี่ยเป็นหนึ่งในผมอยากจะให้คุณมีความหวังนะครับผมเป็นหนึ่งในคนที่ความจำสั้น ทุกๆครั้งที่ขึ้นพูดหน้าเวทีหรือว่าทุกซูมทุกอะไรเนี่ยผมใช้เวลาซ้อมเยอะมากเลยนะครับผมเป็นคนที่จำยาก แต่เนื่องจากพูดไปผมมีความคิดนะครับง่ายๆว่าการพูดลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยมันเหมือนร้องเพลงที่เราชอบอ่ะ วันเนี้ยก็ยังมีลูกศิษย์นะครับ ทักมาหาอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะต้องพูดต่อหน้าคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับแบบไม่กล้าทำยังไงผมบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ต่างอะไรกับเราร้องเพลงที่เราชอบเลย เราร้องซ้ำๆร้องเรื่อยๆร้องได้ใจรักสักพักเราก็จะร้องได้แล้วมีใครอยากให้ร้องให้ฟังเราก็จะกล้าร้องเราว่าจริงนะครับ เหมือนกันเลยการเป็น MC วง After เนี่ยถ้าเราท่องซ้ำๆเราพูดซ้ำๆนะครับผมบอกเลยสักพักเนี่ยเราจะจำได้แต่ว่ายุคนี้มันง่ายมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับคราวนี้เนี่ยพอเรานะครับแนะนำเสร็จปุ๊บเราก็ไปอันที่2นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะครับแล้วให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำชื่อแล้วก็อาชีพในห้องซูม นะครับโดยที่เปิดเนี่ยอาจจะมีการเตรียมนะครับเราเรียกชื่อเขาอย่างตอนเนี้ยผมมีชื่อโผล่ขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวคนที่ใช้ชื่อกุลนันท์นะครับลองแนะนำชื่อเล่นกับอาชีพหน่อยครับ แล้วเราก็ไล่ไปแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะมีเตรียมไว้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะไล่ชื่อใครก่อนอันนี้เราตามทันนะครับอันนี้เอามา adapt กับการทำซูม ซึ่งแบบเนี้ยผมว่าง่ายกว่าวงจริงเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวงจริงนะขนาด downline เตรียมผมแล้วนะว่าใครชื่ออะไรบ้างเนี่ยนอกจากผมจะจำบทพูดไม่ค่อยได้ผมเป็นโรคจำชื่อคนไม่ได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นแบบผมไหม ชื่อบางคนอ่ะผมต้องท่องจำหลายรอบเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ารอบแบบเนี้ยผมไม่กลัวการจำชื่อคนเลยเพราะชื่อคนเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยแล้วว่าแบบนี้ดีไหม จริงๆการ after ผ่านซูมเนี่ยง่ายแบบง่ายกว่าการ after ออฟไลน์เยอะเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับถ้าเกิดสมมติว่าคนใหม่ไม่สะดวกเปิดกล้องหรือไม่สะดวกพูดเนี่ยอย่าไป force อย่าไปบังคับเขานะครับเราก็ข้ามๆไป3นะครับเรียกแชร์ความประทับใจนะครับวันนี้ประทับใจคนไหนวันนี้ใครที่แบบมีเรื่องประทับใจนะครับชอบเนื้อหาเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างครับ ถ้าเกิดไม่มีใครอาสา เราจะต้องมีเตรียมหน้าม้ามาเราว่าเวลาเราเห็นรายการทีวีที่มีคนยกมือตอบคำถามมีอาสาสมัครหรือว่าแบบพวกแม่ค้าออนไลน์ที่มีแบบกด F มานะครับหรือว่าซื้อเลยทันทีอ่ะตั้งแต่พูดอ่ะแค่ดีนิดนึงก็แบบมีคนซื้อทันทีอ่ะเราว่านั้นของจริงหรือหน้าม้า นะครับเห็นปากพี่ปองนะครับขอบคุณครับที่ช่วยร่วมกันตอบคำถามอย่างถาโถมนะครับหน้าม้า หน้าม้าเอาพูดตรงๆนะหนึ่งในศาสตร์ของการขายเลยนะครับหรือว่าการโน้มน้าวจิตใจคนหมู่มากเลยนะครับก็คือเตรียมหน้าม้าที่ดูตื่นเต้น นะครับ ผมว่าเราควรจะมีคนที่เข้าแล้วอ่ะ 2-3 รอบที่ดูดีเนี่ยเตรียมเขาไว้ก่อนให้เขาแชร์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาแชร์ดีมากแล้วบุคลิกภาพเขาไปดูเป็นผู้นำเนี่ยมันจะไม่พอมันจะไม่แบบเขาเรียกดูเป็นพวกเดี่ยวคนใหม่ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนใหม่ด้วยการแชร์อาจจะแบบตะกุกตะกักนิดๆแต่แชร์ด้วยความตื่นเต้นเพราะเราเตรียมมาดีแล้วเขาก็พูดเองว่าเขาเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาเพิ่งเริ่มใช้สินค้า ไอ้แบบเนี้ยครับเขาแชร์บวกด้วยและนะครับคนใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นยืนฝั่งเดียวกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเตรียมเสร็จปุ๊บเนี่ยคนต่อไปนะครับเราต้องเลือกคนใหม่ที่สมัครแล้วใช้สินค้าแล้วแชร์ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะ นึกภาพตามนะวง After สมัยก่อนอ่ะคุณต้องสอบถามกันหน้าห้อง intro แล้วเข้าไปเนี่ยคุณต้องจำหน้าให้ได้ถ้าเกิดคุณจำหน้าหรือจำชื่อไม่ได้คุณก็ซวยอ่ะที่คุณแบบคล้ายๆผมอ่ะเป็นโรคจำชื่อคนยากอ่ะหรือจำหน้าคนยากอ่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีเรื่องอย่างนั้นแล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยคุณทำการบ้านมันอยู่ที่ความละเอียดเลยคุณทำการบ้านก่อนมารอบ Zoom After ได้เลยแล้วเวลาคุณดูชื่อเนี่ยเผลอๆขณะที่ผมกำลังคุยอยู่กับทุกคนอย่างเนี้ยผมยังมีแชทกับคิมกับนุ้ยเลยนะครับสรุปใครเป็นใครจะให้ใครขึ้นก่อนถ้าเกิดคุณแยกประสาทได้นิดๆอ่ะหรือว่าตอนที่ใครกำลังแชร์อยู่กำลังแชร์ดิบดีเลยอ่ะสมมติมีการแชร์ดิบดีเลย ผมเนี่ยอาจจะพิมพ์หาสิ่งว่าคนต่อไปที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยใครนะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เราทำหน้าฉากไม่ได้ในออฟไลน์แต่เรื่องพวกนี้เราทำในซูมออนไลน์ได้หมดเลยนะครับ ผมอยากให้ดูพวกนี้ว่ามันง่ายขึ้นเยอะมันเป็นแต้มต่อนะครับ วิธีการถามนำเชิงบวกนะครับให้เขาแชร์เนี่ยก็คิดว่าสินค้าน่าสนใจไหมครับเพราะว่าเป็นไปได้ที่คนใหม่ๆก็จะพูดว่าชอบทุกอย่างเลยเราจริงไหมนะครับชอบสินค้านะครับหรือว่าชอบอะไรถ้าเกิดเขาพูดมาทางด้านสินค้าคิดว่าสินค้าน่าสนใจไหมครับคิดว่าธุรกิจน่าทำไหมครับนะครับถ้าเกิดสมมติว่าสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงเลยเนี่ยเราว่าดีไหมครับสนใจอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างครับข้อมูลสินค้าข้อมูลธุรกิจเราก็อาจจะเคลียร์นิดๆหน่อยๆนะครับเป็นพิธีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม Clover Ever นะครับ เพื่อนๆ888ให้คนนี้หน่อยครับแล้วเราก็เรียกคนถัดไป ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอคนแชร์ลบให้ทำไงดีครับเช่น เคสแบบนี้ไม่ค่อยมี เพราะถ้าเกิดเขามีนะครับเขาจะออกไปก่อนคือเขาจะอยู่ไม่จบซูม แต่บางทีเขาก็เป็นคนที่กวนโดยนิสัยเรารู้จักคนที่กวนโดยนิสัยไหม จริงๆลึกๆก็สนใจ นะครับแต่ว่าอยู่จนจบเลยนะจนรอบ after แต่กูอยากแตกต่างขอพูดอะไรที่มันดูแบบขวางโลกขอพูดอะไรที่มันดูแบบเหมือนฉันอะพิเศษนะฉันมีความรู้เขาจะพูดในลักษณะว่า ก็รวมๆนะมันก็เหมือนกับทุกค่ายนั่นแหละวันนี้พี่ลองมาดู คิดว่ามีคนกลุ่มแบบนี้ไหม ลึกๆอะประหลาดมากเลยนะผมเคยเจอหลายคนแล้วไอ้คนแบบนี้สนใจด้วยนะ แต่เหมือนเขาแบบเขาอยากพิสูจน์ความมีตัวตนของตัวเองอะอยากแตกต่างจากชาวบ้านอะ หรือเขาอาจจะพูดในเชิงที่ลักษณะที่ว่าแบบโอ๊ยธุรกิจแบบเนี้ย บางคนนะก็ไม่มั่นใจในตัวเองเป็นอีกแบบนึงธุรกิจแบบเนี้ยพี่อยากทำมากเลยนะใครๆก็อยากรวยหมดแหละแต่พี่ก็ไม่มั่นใจเลยว่าพี่จะชวนคนได้หรือเปล่าแบบนี้เนี่ยก็สร้างความกลัวให้คนอื่นนึกออกไหมครับ คือไม่ว่าเขาจะแชร์มาด้านไหนนะครับถ้าเรา detect เราจับสัมผัสได้ว่ามันคือการแชร์ลบผมว่าเรานะครับต้องรีบสรุปให้มันเป็นบวกแล้วตัดบท ตอนผมไม่เป็นนะครับไม่เป็นงานอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผมจะชอบถามเขาว่า แล้วพี่เนี่ยลองมองมุมนั้นมุมนี้ไหมครับกลายเป็นเถียงกันระหว่างเขากับ MC สุดท้ายเนี่ยทั้งวงที่มันดูจะเปิดใจนะดับทั้งวงเลย มันมีคนเปิดใจนะครับตอนสุดท้ายไม่ทำเพราะไอ้นั้นพูดลบมากจนกูก็เริ่มรู้สึกไม่อยากทำแถม MC ก็เคลียร์ไม่ขาด แต่หลังๆเนี่ยผมไม่ทำแล้วหลังจากเรียนมานะครับผมบอกเลยผมตัดบท พี่ว่าธุรกิจมันก็เหมือนกันหมดแหละ ใช่เลยครับพี่ผมว่าที่พี่คิดเนี่ยมีหลายคนคิดแต่เหรียญมันก็มี2ด้านนะครับผมว่ามันมีด้านคนที่คิดแบบนี้กับด้านคนที่เขาเห็นโอกาสแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหลังจากเนี้ยลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผมว่าคนที่ชวนพี่มาเนี่ยเขาจะมีลิงก์อะไรที่ส่งให้พี่แล้วผมมั่นใจเลยว่าพี่ชอบนะครับยังไงทุกคนยินดีต้อนรับพี่สมชายหน่อยครับเราข้ามไปคนถัดไปเลย นะครับทำไมเราต้องบอกยังไงทุกคนยินดีต้อนรับครับเราต้องดึงให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเรา ยินดีต้อนรับแล้วก็ใจใหญ่ใส่คนคนนี้นึกออกไหมนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่า พี่เคยใช้แล้วสินค้าก็งั้นไม่เป็นไรครับพี่ผมว่าเหรียญมันมี2ด้านนะครับมันมีคนที่ใช้นะครับแล้วก็เห็นผลกับใช้เนี่ยอาจจะแบบยังไม่เห็นผลในช่วงแรกๆผมว่าเขาใช้ไม่เหมือนกันพี่ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับเดี๋ยวคนที่ชวนมาเนี่ยเขาจะมีลิงก์นะครับที่ส่งให้พี่ลองกลับไปใช้กล่องเดิมเลยนะครับยังใช้ไม่หมดใช่ไหมครับลองไปใช้ซ้ำเห็นผลแน่นอนครับรอบนี้แต่พี่ว่ายังไงยินดีต้อนรับนะครับทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับพี่ท่านนี้หน่อยครับปรบมือแปะๆนะครับ ตรงเนี้ย มันเป็นการนะครับตัด เขาเรียกว่าการแพร่กระจายของการแชร์ลบภายในวง after เพื่อรักษานะครับน้ำดีที่ยังอยู่ นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็ค่อยนัดนอกรอบโทรหาเขาส่วนตัวสมมุติเราแคร์นะไปเคลียร์กันนอกรอบก็ได้นะครับ MC และ upline นะครับต้องจดไว้จะได้ส่งเรื่องที่เขาสนใจให้ก่อนแล้วเอาเนื้อหาที่เขาสนใจเนี่ยเอาไว้นัดต่อเพื่อเพิ่มข้อมูลทาง Zoom หรือ LINE Call นะครับแล้วก็นัดเจอนะครับทีนี้นะครับ MC นะครับหรือ upline ที่เชิญมาเนี่ยต้องพูดเชิญชวนให้ไปเขาเรียกว่า next step นะครับหรือถนนเส้นถัดไปซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรอบที่ฮอตที่สุดในรอบนี้นะครับก็คือเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทำ5สตาร์ทนะครับชวนให้รับนัดโค้ชนะครับโปรโมทรอบประชุมรอบถัดไปซึ่งโปรโมทรอบประชุมถัดไปเนี่ยก็ไม่พ้นสตาร์ทอัพพี่ทอม200 บาทนะครับในห้องนี้ใครอยากจะเข้าสตาร์ทอัพรอบนี้บ้างขอมือหน่อยครับ ใครมั่นใจเลยกูไม่เข้าแน่ๆขอมือหน่อยครับ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับอันนี้เป็นการเช็คนะครับว่ายังอยู่กันหรือเปล่านะครับโอเคนะครับวันจันทร์ที่11ถึงพุธที่13รอบของพวกเรานะครับก็เป็นรอบที่ดีมากๆนะครับเราอยู่ในรอบนี้เราเรียกว่ารอบใหม่ A นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นรอบคนใหม่นะครับก็เราก็อาจจะพาเพื่อนๆเข้าไปแต่เวลาเราโปรโมทเนี่ยเราจะโปรโมทยังไงให้เด็ดเราจะโปรโมทยังไงให้เด็ด นะครับพวกผมเนี่ยก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่รู้ว่าโปรโมทแบบเนี้ยเราว่าน่าเข้าไหม ถ้าเราบอกเพื่อนนะว่ามันจะมีรอบนึงนะครับที่ upline ระดับสูงอ่ะที่เขามีรายได้หลักล้านเลยอ่ะเขาจะมาโฟกัสแล้วก็ช่วยจับทีมให้เราเนี่ยทำให้เราโตเราว่าคนใหม่ฟังเนี่ยเขาตื่นเต้นเหมือนที่เราตื่นเต้นไหม สมมติผมบอกว่าพวกเราข้อมาเรียนของ Ever เนี่ยเดี๋ยวพี่ทอมจัดคอร์ส3วันโฟกัสพวกเราเต็ม steam เลยให้พวกเราเนี่ยเติบโตรายได้หลักแสนภายในปีนี้พวกเราตื่นเต้นไหมครับใครตื่นเต้นพยักหน้าหน่อยครับ อย่างเงี้ยตื่นเต้นชัวร์ แต่คุณต้องใจเขาใจเรานะคุณลองนึกไปวันแรกที่คุณสมัครสมมติว่าคุณอยู่ในวง after หรือ Zoom after เพื่อนคุณบอกว่าเดี๋ยวคนที่ได้หลักล้านเนี่ยจะมาโฟกัสจะมาให้เงื่อนไขคุณนะครับแล้วทำให้คุณได้แสนเนี่ยภายในอาทิตย์ภายใน 2-3 เดือนนี้ คุณว่าคุณเข้าใจเขาไหม หรือเผลอๆเนี่ยใจคุณอ่ะถ้ายังไม่ได้มาทางเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกแอบกลัวนิดๆไหม แต่ถ้าเกิดเราทำให้เป็นภาษานะครับคล้ายๆภาษาชาวบ้านน่ะนะครับเช่นเราโปรโมทไปเลยนะครับว่าถ้าวันนี้คุณตันโออิชิหรือว่าคุณต๊อบเท่าแก่น้อยนะครับบอกว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์มาเรียนกับเขา3วันเพื่อ เรียนเชิญนะครับให้คุณเนี่ยหารายได้หลักล้านไปกับเขาคุณสนใจเรียนไหมครับ ถ้าสนใจเนี่ยใครสนใจยกมือหน่อยครับ ถ้าคุณสนใจนะครับคุณว่าค่าคอร์สที่จะได้เรียนกับคุณตันโออิชินะครับคุณตันอิชิตันนะครับหรือว่าคุณต๊อบอิทธิพัฒน์เนี่ยมนุษย์พันล้านเนี่ยครับคุณว่า ค่าคอร์สเรียนเนี่ยเท่าไหร่ คุณว่าน่าจะเป็นหมื่นเลยใช่ไหมครับคุณว่าน่าจะแพงมากใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าวันนี้ผมจะบอกคุณนะครับว่าวันนี้ผมมีนะครับคนที่มียอดธุรกิจเนี่ยเป็นพันล้านเช่นกันมีรายได้หลายๆร้อยมีรายได้หลายๆล้านต่อเดือนเลยนะครับเขาจะมาบอกว่าสร้างรายได้ยังไงจาก0 ถึง ล้านเนี่ยแล้วเขาจะมาเปิดคอร์สสอนให้คุณคุณอยากเรียนไหมครับเพราะว่าผมมี connection ที่จะพาคุณเนี่ยไปเรียนกับเขาได้ คุณว่าให้ทายว่าค่าคอร์สเท่าไหร่ครับแต่จริงๆอันเนี้ยมันเพิ่งจบจากคอร์สพี่ทอมเลยเนาะนะครับบอกว่าถ้าเราได้เรียนกับพี่คนเมื่อกี้แล้วเขามียอดเนี่ยหลักพันล้านต่อปีเหมือนกับคุณต๊อบเท่าแก่น้อยเลยนะครับ คุณว่าจะเรียนกับเขาเนี่ยเราก็ทำธุรกิจตัวเดียวกันสามารถขายของชิ้นเดียวกันนะครับให้ได้หลักล้านเท่ากันเนี่ยเราว่าค่าคอร์สเนี่ยเท่าไหร่ เขาก็อาจจะบอกว่าโอ้โหเป็นพันอ่ะ ไม่อาจจะไม่ถึงหมื่นแต่อย่างน้อยต้องเป็นพันเราก็บอกว่าเชื่อไหมครับค่าคอร์สเนี่ยแค่200แต่ผมอยากจะบอกงี้นะว่าให้รีบจับจองที่นั่งกันครับเพราะแค่200เนี่ยคงไม่ทำให้จนลงแต่200นี้บางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันครับเพราะว่าที่นั่งเนี่ยมีจำกัด เราจะเสียดายไหมครับถ้าเราเสียเงิน200ไปผมว่า200ไม่ทำให้ใครจนลงแต่200เนี่ยอาจจะสร้างเป็น 200,000 2 ล้านได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากจ่ายเงินแล้วลงทะเบียนที่คนแนะนำได้เลยแล้วถ้าพูดได้แบบนี้ เพื่อนๆอาจจะสนใจไหม โหเอาคนที่เขาเพิ่งฟังจบมาใหม่ๆแล้วผมกล้าการันตีเพราะว่าพี่ทอมเนี่ยแง้มเนื้อหาให้ดูแล้วมันดีมาก ผมบอกเลยคนใหม่คุณจะโคตรตื่นเต้น อยากจะลุยอยากจะแลกอยากจะจับเวลาอย่างน้อยๆผมว่ามันคือยาแรงที่ทำให้ 30-90 วันเนี้ยเขาจะโคตรเชื่อคุณ แล้วถ้าเกิดคุณติดตามดีเขาเนี่ยจะเป็นสูตรทองใหม่ในสายงานคุณ ผมหมายถึงคนที่สมัครใหม่เลยนะ แต่สิ่งที่เกิดคือ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้โปรโมทแบบเมื่อกี้ ผมว่ามันก็อาจจะไม่ง่ายที่เขาเนี่ยจะจ่าย200เพิ่ม ทีเนี้ยครับ
อันนี้ share screen อยู่ไหมครับ
ฮะ
นี่ share screen อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้แชร์ แต่ว่าจะบอกว่า ประโยคต่อไปเนี่ยจะบอกว่าทำไมนะครับไม่ได้แชร์ผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอะประโยคแบบเมื่อกี้คุณต้องจำไปพูด แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ นะครับผมได้มีการทดสอบหลายอาทิตย์แล้วกับผู้นำระดับรูบี้นะครับแล้วก็มีการทดสอบระดับแบบเอาข้อในสายงานว่าดูออกไหมครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มองกล้อง เมื่อกี้ตอนที่ผมพูดเป็นฉากๆทุกคนว่าพวกเราว่าผมมองอะไรอยู่ครับ ผมมองนะครับข้างซูมตัวนี้ ผมถึงบอกว่านี่คือนะครับสิ่งที่การทำ after meeting แบบออฟไลน์ทำไม่ได้แต่พวกเราสามารถเป็นโค้ชอาชีพได้ทุกคนในโลกของซูมครับ ง่ายๆคือผมเปิดซูมไว้หน้าต่างหนึ่งแล้วผมก็เลือกนะครับสกรีนนะครับตอนนี้เป็นซูมผม แล้วผมก็เอาสกรีนเมื่อกี้มาวางไว้ตรงกลางที่ให้มันตรงกับเขาเรียกว่ากล้องหน้าของผมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ดูนิ้วนะครับอยู่ประมาณตรงนี้นึกออกไหมแล้วผมก็เอาบทพูดเมื่อกี้มาวางแบบไม่ share screen อยู่ด้านหน้าแล้วผมก็บอกว่าถ้าวันนี้นะครับคุณอิชิตันหรือคุณต๊อบเท่าแก่น้อยนะครับบอกว่าคุณมีสิทธิ์เรียนกับเขา3วันเพื่อหารายได้หลักล้านเพราะพวกเขาเนี่ยมียอดธุรกิจเป็นพันล้านคุณสนใจเรียนไหมครับถ้าคุณสนใจคุณว่าค่าคอร์สปกติเท่าไหร่แค่เว้นจังหวะให้ดีเน้นเสียงให้เป็นบทพูดอยู่ในมือโอ้โห ถ้านี่คือการสอบ นี่คือการที่อาจารย์บอกว่าเอาคำตอบมานั่งอ่านแล้วก็สอบไปเลย ถ้านี่คือการแข่งท่องจำนะครับแข่งท่องกรนะครับนี่คือคอร์สที่แบบเขาบอกว่าเอาบทพูดเนี่ยมาอ่านให้ฟังเลยถ้าเป็นการแข่งร้องเพลงนี่คือการที่แบบคาราโอเกะชัดๆคุณไม่ต้องจำเนื้อเลยนึกออกไหมครับ นี่คือการทำธุรกิจที่คุณไม่มีทางพลาดเลยถ้าเกิดคุณละเอียดครับ นี่ยังไม่นับนี่แค่ MC วง After นะ นี่ยังไม่นับนะครับ ทุกๆรอบประชุมเลยที่ผมจัดมานะครับตลอด 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ไอ้ที่คนบอกว่าผมพูดคมผมพูดดีผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ sample ให้ดูแค่ 2-3 สไลด์นะครับ เชื่อว่าหลายคนครับเคยตั้งเป้าจะมีหุ่นดีแต่หลายปีก็อาจจะยังทำไม่ได้ไม่น้อยที่ต้นปีตั้งเป้าสุขภาพดีครับแต่สิ้นปีเนี่ยสุขภาพกลับเสียงยิ่งกว่าเดิมเราก็เลยพยายามทุกอย่างเลยใช่ไหมครับที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือเพื่อนๆบอกว่าดีบางคนนะครับผมกัดฟันออกกำลังกายบางคนจิตแข็งกินสูตรเด็ดเช้าลดเย็นงดเที่ยงตัดแป้ง เห็นภาพไหมครับ พวกเนี้ยที่ผมพูดมานะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนพูดเก่ง โอ้แต่ผมว่าผมเป็นคนที่อึดมากๆกับการเขียนบทพูดให้ตัวเอง นะครับ วันก่อนเนี่ยมีการคุยกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าพูดใหม่อีกรอบเนี่ยจะพูดโดยรักษาเวลาได้เท่าเดิมไหมแล้วก็พูดได้ดีเหมือนเดิมไหม ผมก็ไม่แอบมีแซวเล่นๆด้วยนะครับว่าผมพูดได้ใช้เวลาเท่าเดิมเลยแล้วไม่ใช่แค่เวลาที่เท่าเดิมนะคำพูดก็จะเหมือนเดิมเป๊ะๆด้วย เพราะมันเป็นบทพูดที่เขียนออกมาแล้วไงครับ ผมอยากจะให้กำลังใจนะว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นมืออาชีพได้ไม่ว่าจะเป็น MC วง After อาชีพหรือกระทั่ง coaching อาชีพเลยก็ตาม แต่ผมขอให้พวกเราเนี่ยแค่มีสคริปต์ในมือแล้วก็ขยันซ้อมมีการอ่านมารอบนึงนะครับก่อนที่จะมาทำจริงแล้วก็ใส่ใจผมไม่เชื่อนะครับว่าคนใหม่จะไม่ประทับใจในตัวคุณแล้วนี่เป็นรอบข้อ ผมว่าการเนี่ยเจดพลีดอนในสายงานก็ไม่ได้ฟังเหมือนที่คุณฟังในตอนนี้ คุณเชื่อไหมครับ คุณเป็น MC วง After ที่แบบเป๊ะๆแล้วคุณโปรโมทประโยคนี้นะถ้าวันนี้คุณตันอิชิตันเนี่ยสมมติคุณพูดคมๆอ่ะแล้วคุณแบบคุณอ่านแต่เขาไม่รู้อ่ะนึกออกไหม ผมว่า downline มองคุณใหม่เลยเขารู้สึกว่าคุณคมขึ้นเยอะเลย นะครับอยากจะฝากไว้นะครับคราวนี้สำหรับผมกับคุณนะครับก็คือ Clover Academy เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีนะครับเลเวล1คนใหม่สู่ผู้นำใน14วันเนี่ย Day 1เนี่ยเราจะเรียน Wide Network คิดแบบเครือข่ายโดยพี่ทอมกับไดมอนด์ที่เขาคัดมานะครับ Day 2เนี่ยก็คือปรับทัศนคติ Growth Mindset Day 3เนี่ยก็คือปรับ culture คือเราจะไม่ได้สอนแต่คนหาเงินเราจะสอนให้คนเป็นคนดีด้วยนะครับเก่งแล้วต้องดีมันถึงจะยาวนะครับมี 7 Habit แล้วก็อุปนิสัยคนสำเร็จ3อย่างนี้อัดเต็มกับคุณธเนศลีลาพรและผองเพื่อนนะครับและคณะนะครับมนุษย์เงินล้านผมบอกเลยว่าคุณตามเขาง่ายอ่ะกรณีที่เกิดคุณตามเขาเป็นนะครับแล้วก็ คุณเนี่ยลองนัดต่อ MC ในวงเนี่ยลองนัดต่อเลยนะครับ 1-2 วันเนี่ยเราจะมีรอบวางแผน4เดือนแสนกันครับและให้ข้อมูลธุรกิจเพิ่มเติมใครว่างในช่วง 1-2 วันนี้ใครสนใจบ้างครับใครอยากลองจัดเวลาดูบ้างครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนนิดๆนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนว่าใครอยากจัดเวลา ในช่วง 1-2 วันนี้บ้างครับเพราะถ้าถามใครว่างเนี่ยก็กลัวเดี๋ยวจะไม่ว่างขึ้นมาซะอีกนะครับถ้านัดได้ลงวันนัดกันเลยก็นัด upline ระดับสูงหรือถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่า self นะครับแล้วเรามีบทพูดอยู่ในมือเราอาจจะทำ5สอนด้วยตัวเองเลยครับ นึกออกไหมครับแล้วรวม downline เราที่เป็นคนใหม่อ่ะกับคนที่ไปเปิดโอกาสเข้ามากรุ๊ป5สอนนะครับเป็น5สอนพิเศษของเราเลยแต่ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ก็โทรคุยส่วนตัวหลังจบ ตอนจบอย่าลืมนะครับ process สุดท้ายถ่ายรูป cap จอเพื่อเอาไว้ทำสไลด์ตอนที่เราเนี่ยรับเข็ม Ruby ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยใครยังมีเป้าหมายเป็น Ruby 2020 บ้างขอมือหน่อยครับ Ruby 2020 ผมว่ารอบวันพรุ่งนี้ชี้ชะตาคุณเลย เพราะจะมีคนใหม่บางคนที่มาเกิดในรอบ intro พี่ทอมเชื่อไหม คุณก็เลยนะครับต้องมีการ after ที่คุณเองนั่นแหละเป็น MC แล้วคุณก็ capture หน้าจอไว้เผื่อหลังจากนั้นน่ะผ่านไปนะครับสักประมาณ6เดือนแล้วเขาเนี่ยเกิดเป็น Ruby ของคุณขึ้นมาคุณจะได้เอาภาพวันแรกเนี่ยจำซูมวันแรกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอามาดูแล้วว่าคลาสสิกไหมขลังไหม ขลังมากๆเลยนะครับสรุปนะครับ AQ เนี่ยทำเพื่อโตนะครับทำอะไรบ้างหนึ่งก็ที่พี่ปองกับมาร์ทครับเขาไล่มาคือจดสถิติคน before คนใหม่เตรียมความพร้อมก่อนเข้านะครับการดูแลคนระหว่างรอบประชุมนะครับข้อที่3นะครับแล้วก็4การเป็น MC after นะครับเป็นภาชนะกักเก็บน้ำที่ดีนะครับที่ downline เราไปเหนื่อยนะครับพยายามแบบโอ้โหต้อนคนเข้ามาเนี่ยเขาจะได้ไม่เหนื่อยฟรีนะครับเพราะว่าเขามีสูตรทองแบบเรานะครับที่เป็น upline เขาแล้วก็นัดต่อหลังจบรอบประชุมทำ5อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าเติบโตบางคนนะครับพอมาถึงจุดนี้ก็จะรู้สึกว่า เราว่ามันละเอียดไหม มันละเอียดแล้วมันดูเยอะมากเลยนะครับแต่ผมอยากจะบอกงี้ สิ่งที่เยอะและเหนื่อยที่สุดเนี่ยไม่ใช่การทำเนื้องานหรือว่าการทำ loop BMA แบบละเอียดนะครับ สิ่งที่เหนื่อยที่สุดอ่ะคือการทำเรื่อยๆ แล้วไม่เห็นผลลัพธ์เราว่าจริงไหม คือการไปผิดทาง นะครับแล้วก็เหนื่อยอยู่ดีแต่ว่าไม่มีพัฒนาการในการเติบโตในองค์กร ผมไม่เชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนกลัวเหนื่อย ใครที่ใส่สูททองใน Ever คุณเนี่ยเคยเหนื่อยจนได้รับสูททองบนเวทีมาก่อน แต่ที่คุณเนี่ยยังมีอะไรติด ผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะกลัวแค่ว่าคุณจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าไม่มีทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยไม่ได้กลัวเหนื่อยคุณแค่กลัวเหนื่อยฟรีผมอยากจะการันตีว่าหลังจากเนี้ยถ้าเกิดคุณทำตามที่พี่ปองพูดคุณทำตามที่มาร์ทพูดคุณใช้เว็บ Clover Ever คุณใช้เว็บ Reborn นะครับคุณทำตามระบบของ Ever System หลังจากนี้ขอแค่ละเมียดตั้งใจและละเอียดคุณจะไม่เหนื่อยฟรีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าระหว่างทางนี้นะครับคุณรู้สึกว่าการเรียนมันเยอะนะครับการทำนู่นทำนี่มันเยอะทุกๆอย่างมันดูเยอะนะครับแล้วมันดูกดดัน เราว่ากดดันไหม ซูมบ่อยซูมที นะครับเราว่ากดดันไหมต้องเป็น MC วง After เราว่ากดดันไหมที่เกิดสมมติว่าเราจะไม่พึ่งพา upline อย่างเดียวแล้วเราจะเริ่มทำของเราเอง ผมอยากจะให้กำลังใจนะครับว่าองุ่นเนี่ยต้องถูกคั้นนะครับก่อนที่จะทำเป็นไวน์เพชรเนี่ยต้องก่อตัวนะครับในความดันระดับสูงมะกอกต้องถูกบดก่อนนะครับเพื่อสกัดเอาน้ำมันเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตนะครับทุกชนิดเนี่ยเติบโตใต้ดินในที่มืดเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกถูกบีบคั้นอยู่ภายใต้ความกดดันถูกขยี้หรือว่าอยู่ในจุดที่มืดมิดมองไม่เห็นทาง ขอให้คุณรู้ไว้ครับว่าคุณเนี่ยอยู่ถูกที่เพราะคุณกำลังนะครับอยู่ในที่ที่ทรงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเชื่อมั่นในกระบวนการจงเชื่อมั่นในระบบนะครับแบ่งปันสำหรับรอบวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอให้ MC วง After กันอย่างสนุกสนานครับ